สวัสดีค่ะ นี่ช่องวดี ชาแนล ค่ะ ผู้ป่วยโรค เอส แอล อี นะคะ ขอบคุณผู้ติดตามทุกท่านนะคะ ทั้งเก่าและใหม่ ขอบคุณที่เข้ามาชมนะคะ ผู้ที่เข้ามาชมผ่านเข้ามาชมเนาะ นี่ก็เป็นช่องที่ทำเพื่อบำบัด บำบัดใจของผู้ป่วยนะคะ เข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้เราก็มาคุยกันนะคะ นี่มีของดีมาอวด นี่เป็นขนุนค่ะ เดี๋ยวต้องขออนุญาตทานไปด้วยเนาะ ทานกินไปด้วยแล้วก็คุยด้วยนะ ขนุนต้นหน้าบ้านค่ะ คือเขาจะโดนหนอน ลูกหนึ่งก็ดีเล็กน้อยมาก คือเราต้องฟันออกหนีกระรอกค่ะ เพราะกระรอกเจาะทุกลูก เราตามกระรอก กระรอกเขาจะรู้ว่าลูกไหน แก่และหวาน เราเองอ่ะดูกันสุ่มๆก็ยังไม่รู้ ที่สำคัญ เรามีขนมเป็นของตัวเองใช่ไหมคะ มีกินไม่ต้องซื้อค่ะ เมล็ดขนุน ไม่ทิ้งค่ะ เรากินได้ทุกอย่าง เมล็ดก็ต้ม ต้ม นี่ต้มแล้ว มันมากค่ะ ถ้าใครไม่เคยกินนะคะ ลองดู เม็ดขนุนนะคะ อร่อยมากนะคะ อร่อยจริงๆ เรียบร้อย นี่ก็ได้เวลาเข้าครัวค่ะ เข้าครัวมาละ ดูเสื้อเลยค่ะ เสื้อแบบนี้นะ ดิฉันจะมีแบบว่า มีสามตัว สีขาว สีเทา และสีส้ม เวลาซื้อเสื้อนะคะ ถ้าชอบแบบไหนก็เป็นคนที่ ถ้าชอบแบบไหนก็ซื้อแบบนั้นไปเลยทุกสีอะไรอยากได้ก็คือซื้อไปเลย เลือกมาเป็นผู้หญิงคนหนึ่งดูออกไหมคะ เราดูเป็นผู้หญิงนะ แต่มัน เกอร์เกอร์ค่ะ เกอร์ <laughs> ไม่รู้จะอวดไปทำไมจังใช่ไหม มันไส้อีนี่ <laughs> เป็นการทำคลิปเพื่อความสุขค่ะ บำบัดผู้ป่วยโรค เอส แอล อี เนาะ คือเราเจ็บปวดนะคะ เราก็อยากทำอะไรที่สนุกสนุกชีวิตสนุกสนุกดีกว่ามานอนซมนอนซึมอยู่ คือบางครั้งซมนอนซมอยู่เป็นวันๆนะคะ กว่าจะลุกขึ้นได้ ถ้าวันไหนหนักก็ ลุกขึ้นมากินข้าวสองสามคำกินยาเพื่อนำยานะคะ แล้วก็กินยาแล้วกลับไปนอนทั้งวันเลย แต่ถึงยังไงตกเย็นเป็นหน้าที่ค่ะ ต้องเด้งตัวขึ้นมา แล้วก็ ทำหน้าที่ต่อ ก็คือเข้าครัว ล้างถ้วยล้างจานเก็บกวาดครัว จากที่แม่ทำไว้ตอนเช้าเนาะ บางครั้งเราก็ทำอาหารกับข้าวไว้ตอนเย็น ถ้าเช้าแม่ก็อุ่นกินเนาะ แต่บางครั้งแม่ก็ต้องทำเอง ถ้าเย็นเราไม่มีอะไรให้ทำเนาะ แม่ก็ต้มไข่เจียวไข่ต้มผัก บางทีแกก็แกงส้ม แกแกยังแข็งแรงค่ะ เรื่องการทำนะ แกยังไปออกไปทำสวนของแกทุกวัน แม่ไปก็ไป ไปทิ้งมาก็บางทีก็หนักนอน แต่ไม่ค่อยกล้าบ่นเจ็บปวดมาก เพราะว่า เขาดื้อไปใช่ไหม แล้วเราก็ห้ามแล้วอ่ะ มันไม่ได้เป็นเงินเป็นทองขึ้นมาแต่ขวางหูขวางตา มันเป็นธรรมดาค่ะ ขวางหูขวางตา แต่คนเขาเคยทำสวน เขาก็จะทนไม่ไหวใช่ไหมฮะ ทำสวนทำไร่ แล้วก็การที่มี เอ่อ พวก อืม เถาวัลย์พวกอะไรมาพันต้นไม้ต้นหญ้าเขาเนี่ย เขาก็จะต้องเอาออก อะไรอย่างเงี้ย ดิฉันเองอะไปไม่ไหวแล้ว ออกไม่ไหวบอกตรงๆ คือด้วย ด้วยที่เราไม่ได้เคย เราไม่เคยทำงานหนักมาเนาะ ทำ ก็คือเรียนกับทำงานออฟฟิศ ทำงานห้องแอร์เย็นจัดด้วยนะ ต้องใส่เสื้อกันหนาวใส่ฮู้ดอ่ะ เพราะ ที่ดิฉันทำมันเป็นห้องส่ง ห้องส่งของสถานีโทรทัศน์ โอ้ยกลับมาบ้านตอนแรกนะ แทบแย่ คือเราเคยอยู่แอร์เย็นๆจัดๆที่ใส่เสื้อกันหนาวแบบเกาหลีเลยอ่ะ แบบฮูด คอพอพันคออย่างนั้นนะคะ เข้าทำงานห้องส่งอ่ะ หนาวจัด เพราะว่าเขาต้องเปิดให้อุปกรณ์เย็นๆ เพราะถ้าร้อนแล้วเครื่องจะเสีย ถ้าแบบ ถ้ากำลังถ่ายทำอยู่เนี่ย แล้วมันร้อนจัดไงฮะ กระแสไฟฟ้าเข้าไปที่เครื่องชะ เครื่องกล้องอะค่ะ แล้วมันก็จะเสีย เพราะฉะนั้นเขาต้องให้กล้องเย็นจัด ถ่ายเป็นวันเป็นคืนไงก็ช่าง แต่กล้องต้องอยู่ในที่เย็นจัด กล้องต้องไม่ร้อนอะ แต่คนหนาวตายก็เรื่องของคน <laughs> ขำ ก็ พอกลับมาใหม่ๆ นี่กลับมาเกือบสามปีแล้วค่ะ ใกล้เต็มละ สองปีกว่าเกือบสามปีแล้วค่ะ กลับมาใหม่ๆนี่โอ้ยโลกจะแตก และบ้านเราก็ร้อน ร้อน ร้อนจัดจริงๆ บ้านนอกเรานะคะ บ้านที่สิงห์บุรี แต่ร้อน แต่มันก็ยังมี เอ่อ ลมพัดบ้าง เย็นบ้าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า ไม่เสียใจเลยที่ได้กลับมานะคะ ดีใจมาก ได้กลับมาดูแล ดูแลพ่อแม่ ช่วยเหลือแกยามแก่เฒ่าเนาะ พาไปหาหมออะไรเงี้ยค่ะ นั่นก็หนึ่งประเด็น คือประเด็นหลัก ที่เราต้องออกมา เพราะลูกชายบอกได้ทำงานราชการปุ๊บแม่ออกมาเลย มาดูแลตายาย เดี๋ยวผมรับผิดชอบแม่เอง เราก็ออกเลยสิคะ เพราะตอนนั้นที่กรุงเทพอ่ะ ประการที่สอง ที่กรุงเทพ อากาศที่กรุงเทพกำลังสาหัสมาก พี เอ็ม สองจุดห้า ใช่ไหมคะ ฝุ่น น่าจะพูดถูกเลยนะครั้งเนี้ย พี เอ็ม สองจุดห้า ใช่ไหม มันกำลัง ครอบคลุมพื้นที่กรุงเทพมหานคร มันเป็นฝุ่นร้ายนะคะ มันทำให้เกิดโรคต่างๆมากมาย มันไม่ใช่เป็นฝุ่นธรรมดา มัน มันทำให้สาเหตุให้ทั้งเด็กทั้งคนแก่ทั้งคนเป็นโรคอะไรก็ตาม เอ่อ ถ้าสูดดมไปมากๆเนี่ยค่ะ มีปัญหากับร่างกายแน่นอน ดิฉันตอนนั้นเริ่มอ่อนแอ จริงๆตัวเองเป็นโรค เอส แอล อี อยู่ เริ่มเป็น พักใหญ่แล้ว ปีสองปีแล้วนะคะ เริ่มเป็น เอส แอล อี อะ แต่เราไม่รู้ ตอนนั้นไม่รู้ ไม่รู้เลย เอ๊ะ แดดร้อนจัด ทำไมร้อนอย่างนี้ ทำไมแสบผิวขนาดนี้วะ อะไรเงี้ย ทำไมแสบเหมือนมีคนเอาเข็มมาจิ้มอะ เวลาออกแดดนะคะ แล้วเหงื่อออก แล้วจะเป็นลมตลอดเวลา ก็คือไม่ออกไหนเลยอะ ช่วงนั้น สองสาม ปีเก็บตัวจนตัวขาวซีด อยู่แต่ห้องแอร์เนาะ ไปกินข้าวข้างนอกก็ไม่ไป ยอมกินแบบร้านไม่อร่อยใต้ดินน่ะ มันมีร้านใต้ดินอยู่นะคะ ยอมกิน แบบไปวันๆนะคะ คือ ไม่ออกเลย ร้อนมาก ใครชวนไปไหนก็จะไม่ไป นานๆจะไปสักทีหนึ่ง ฝุ่นกำลัง ตอนนั้นกรุงเทพกำลังเตือน เตือนให้สวมหน้ากาก ใส่แมส ใส่แมสอะไรนะคะ อะไรอ่ะ เก้าห้า อะไรเก้าห้า พี เอ็ม เก้าห้า ใช่ไหมคะ หรือไงเนี่ยแหละ น่าจะพูดถูกนะ ไม่น่าจะพูดผิด เอ่อ ฝุ่นก็ พี เอ็ม สองจุดห้า หน้ากาก พี เก้าห้า หรืออะไร เก้าห้า อะไรเงี้ย ไม่รู้อะ กำลังเตือนให้คนในกรุงเทพ สวมหน้ากากแล้ว ตอนนั้นอากาศแย่มาก แล้วมันทำให้ดิฉันร่างกายทรุด ทรุดไปเลยค่ะ ทรุดหนักมาก ดิฉันก็ไม่รู้สาเหตุเท่าไหร่หรอกว่าตัวเองมันเป็นภูมิแพ้ แพ้ภูมิตัวเองอยู่แล้วใช่ไหม แล้วมาเจอฝุ่นเนี่ย แย่มากเลย หายใจไม่สะดวกอะค่ะ เอาทิชชู่ล้วงจมูกออกมานะ ดำเหมือนควันรถอะ เหมือนไอ้เขม่า ไอ้เขม่าควันรถที่มันเกาะตามท่อนะ อืม ก็ชัก ชักห่วงตัวเองเหมือนกันตอนนั้นเนาะว่าอยากกลับบ้านแล้ว อยากกลับไปดูแลพ่อแม่ หนึ่งคือดูแลพ่อแม่ สองคือ หนีฝุ่น คือหนีฝุ่น ทำยังไงได้ เพราะอยู่ ขืนอยู่ดิฉันสุขภาพแย่แน่นอน ก็เลย มันพอดีปะเหมาะเคราะห์ดีกับ โชคดีนะคะ ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดี ลูกได้ทำงานราชการ กล้องสะดุดเซ็งเลย ก็โชคดีค่ะ ลูกได้ทำงานราชการใช่ไหม แล้วก็ ดิฉันเนี่ย ก็ ทางบริษัทดิฉันนะคะ ช่วงนั้นก็มีการ จิ้มให้คนออกอยู่แล้วช่วงนั้นนะ แต่ดิฉันก็ยังไม่ได้โดนจิ้มอะไรกับเขา มีสมัคร ก็มีโครงการสมัครใจลาออก ดิฉันรีบลาออกเลยอ่ะ เป็นคนที่หนึ่งอ่ะ คิดดิ ไปลง ไปลงทะเบียนน่ะ เป็นคนที่หนึ่งอ่ะ ไปนั่งรอฝ่ายบุคคลน่ะ ซึ่งคนอื่นนี่เขาแบบระทดระทวยมาก เขาออกนี่เขาก็ยังแบบ เอ้ย มีภาระอีก มีลูกมีเต้าที่ต้องดู มีบ้านมีช่องเนาะ ที่ต้องผ่อนต้องอะไรเงี้ย ลูกก็ยังต้องเรียน เขาก็จะไม่แฮปปี้ในการลา ในการออก ถึงเขาสมัครใจก็คือเขารู้ว่า ขืนอยู่เนี่ย เขาจะถูกจิ้มหรือยังไงออกอะไรเงี้ย เขาก็ไม่สมัครใจเท่าไหร่ แต่เขาก็จำใจออกว่า เอาเงินเยอะดีกว่า เอาเงินน้อยถ้าถูกจิ้มนี่ตามกฎหมายเลยค่ะ ไม่ ไม่เยอะ นี่เข้าโครงการก็จะมีพิเศษให้ ก็เยอะกว่า ที่กฎหมายกำหนดเนาะ ก็ออกกัน ดิฉันก็ดีใจอ่ะ เป็นคนที่หนึ่งนั่งฝ่ายบุคคลเขามองหน้านะ เขามาแบบเขา วางกระเป๋าสะพาย แล้วเขาก็มองหน้าดิฉัน แล้วเขาก็แบบ คือมาสองคน เพิ่งสองคนน่ะ สองคนแรกอ่ะ ของแผนกบุคคลฝ่ายบุคคล เจอดิฉันค่ะ ดิฉันก็ยิ้มให้ เขาก็แบบมองยิ้ม แล้วเขาก็เจือนๆนะคะ แล้วก็ก็มองหน้ากัน คือแบบเขาคิด อี ป้าคนนี้นี่อะไรมันจะอยากออกขนาดนั้นว่ามันมาเป็นคนแรกเลยอะไรอย่างเงี้ย สมัครใจลาออกเป็นคนที่หนึ่ง คนที่หนึ่งอะ ไปลงชื่ออะ ทีนี้ดิฉันก็ได้ออก แล้วเขาก็เออรับเสร็จแล้วก็ ดิฉันก็โอ้ยดีใจละลื่น คือแววตาเรากับอากัปกิริยาเราอ่ะมันระรื่น ในขณะที่คนอื่นเขาเศร้า จะถูกจิ้มไหม จะอะไรไหม อะไรไหม ออกไปตอนนี้ก็ยังไม่ได้ รอให้จิ้มดีกว่า หายใจต่อลมหายใจไปอีกเดือน สองเดือน สิบเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาคิดงั้น เกิดเขาไม่โดนจิ้ม เขาก็ได้อยู่ต่อถึงเกษียณก็คือเกษียณหกสิบนะคะ พวกดิฉันคือไม่มีเกษียณตอนเข้าไปอ่ะ เอ่อ บริษัทบางกอกเอนเตอร์เทนเมนต์นี่ก็คือไม่มีเกษียณ แต่พอเอ่อมาสมัยนี้เขาก็เลยบังคับเกษียณหกสิบ แต่พวกเข้าใหม่ทุกคนเลยเกษียณห้าสิบห้าค่ะ พวกรุ่นหลังนะคะ รุ่นหลังเนี่ยเกษียณห้าสิบห้าแล้ว แต่พวกดิฉันนี่ก็คือหักคอกันเอา คุณไม่เกษียณได้ยังไงอ่ะ ถ้าแก่งอมขี้ลาดขี้เลี่ย มีอยู่ถึงขั้นนั้นนะ ก็อยู่กันจริงๆเพื่อเงินเดือนอ่ะ ขนาดตัวเองนี่ต้องมีคนประคองแต่เป็นแบบระดับระดับใหญ่อะนะคะ ระดับใหญ่หน่อยละค่ะ อยู่ถึงเปลอะถึงขนาดอึลาดกางเกงอ่ะ คือใส่แพมเพิร์สแล้วอะไรอย่างเงี้ย ต้องใส่แพมเพิร์สน่ะ ยังไม่ยอมออกเลยค่ะ ไม้เท้าเดินยักแย่ยักยัน นี่คือเรื่องจริงอ่ะ เพราะว่าเราไม่มีเกษียณ เพราะฉะนั้นไม่มีเกษียณปุ๊บ คนแก่น่ะ เขาก็กูอยู่ได้รับเงินเดือนเยอะแยะเป็นแสนอะไรอย่างเงี้ย กูจะออกไปทำไม กูก็อยู่สิ อยู่ ขี้เลียขี้ลาด แล้วกูก็ยังได้เงินเดือนอยู่อะไรเงี้ย จนเขาต้องแบบ เชิญออกอ่ะ เชิญแบบให้เงินก้อนใหญ่ๆเลยอะค่ะ เชิญออกเถอะไม่ไหวแล้วสภาพอะไรอย่างเงี้ยนะคะ กล้องสะดุดตลอดเลย สงสัยต้องลาละ เขาก็เชิญคนแก่คนนั้นออก คือพวกดิฉันพวกไม่มีเกษียณ ตอนเข้าไปนะคือไม่มีเกษียณ ทำไปจนกว่าคุณจะทำไม่ไหว แล้วพอพอ เอ่อ พอได้โอกาสปุ๊บดิฉันลาเป็นคนที่หนึ่ง ขอสมัครใจเป็นคนที่หนึ่งเลย สมัครใจลาออก ดิฉันก็ได้ออกมาอยู่บ้านนะดีใจมากเลยค่ะ อย่างน้อยบ้านปลายชีวิตอ่ะ ดิฉันได้กลับมาดูแลพ่อแม่ใช่ไหม แล้วก็ได้กลับมาสูดอากาศบริสุทธิ์บริสุทธิ์เข้าร่างกายอ่ะ ร่างกายมันก็เหมือนจะดีขึ้น แต่ถ้าเป็นโรค เอส แอล อี อย่างนี้แล้วยังอยู่ในกรุงเทพดิฉันคงตายไปแล้วอะค่ะ คงไม่ได้มีโอกาสมานั่งจ่อยๆแบบนี้เนาะ มันยืดอายุให้ดิฉัน ยาวยืนยาวขึ้น เพราะมาสูดอากาศบริสุทธิ์ ตอนนี้ใครๆก็ต้องอิจฉาดิฉันค่ะ ถึงแม้ว่าจะอยู่แบบ ไม่มีรายได้ ไม่อะไรก็ตาม แต่ว่าเราได้ความสุขตรงนี้ คือตรงที่เราได้รับอากาศดีๆ ถ้าเราเครียดเรื่องอะไรเราก็จะคิด เออโชคดีของเราแล้วแหละ คนอื่นหลายคนที่ต้องทนอยู่ในกรุงเทพ ทั้งเมืองเหนือเหมือนกันเมืองเหนือช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูที่ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อะไรเนี่ย เต็มค่ะ ใครคิดจะไปมีบ้านพักแถว เชียงใหม่เชียงรายอะไรอย่างนั้นนะ ค่าเหมือนกันกับกรุงเทพอ่ะ ค่าฝุ่นพิษนะคะ แต่บ้านดิฉันนี่สบาย มีแต่ฝุ่นยายาฉีดเวลาเขาทำนา <laughs> นั่นแหละค่ะพิษหน่อย โอเคนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ทุกท่านที่ ผู้ติดตามทุกท่านนะคะ ทั้งเก่าและใหม่นะคะ ขอบพระคุณผู้ที่เข้ามาติดตามคลิปนะคะ ที่เข้ามาผ่านเข้ามาดูเนาะ ดูแล้วรบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามด้วยนะคะ ขอพรพระให้ทุกท่านค่ะ จงโชคดีมีความสุข ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย